สวัสดีค่ะสาวๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟรีบมาอัดวิดีโอนี้เพื่อให้สาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะกิฟได้ไปร่วมงานนะคะ เปิดตัว Jill Stuart Beauty นะคะ ซึ่งมาเปิดตัวในเมืองไทยแล้ว แล้วคือกิฟได้ press kit มาซึ่งมันอลังการงานสร้างมากนะคะ แล้วก็ไอเทมที่กิฟได้รับมันเนี้ยกิฟเห่อมากเลยนะคะ ก็เลยอันนี้เป็นเปิดถุงเปิดกล่องแล้วก็ First impression เลยนะคะ ก็ทำไมกิฟถึงตื่นเต้นขนาดนี้นะคะ เพราะว่าแบรนด์ Jill Stuart Beauty นะคะ และสาวๆหลายคนนะคะ ที่เคยไปประเทศไม่ว่าเป็นญี่ปุ่นหรือไต้หวันเนี่ยก็คงเคยที่จะได้เห็นไอเทมของแบรนด์นี้มาก่อน เพราะว่ามีความน่ารักฟรุ้งฟริ้งเป็นเจ้าหญิงอย่างมากเลยใช่ไหมคะสาวๆอย่างเรานะคะ บอกเลยว่าแพ้ทางเครื่องสำอางแล้วเนี่ยที่สำคัญกว่านั้นคือแพ้ทางแพ็กเกจค่ะ อะไรที่มันหวานๆน่ารักน่ารักเจ้าหญิงเนี่ยเรามีความสุขอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เข้ามาเมืองไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็จะเปิดเคาน์เตอร์นะคะที่เมืองไทยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ราคาของไอเทมที่เอาเข้ามาเนี่ยขายเท่ากับที่ญี่ปุ่นเลย ไม่ต้องไป pre-order ไม่ต้องไปซื้อที่ญี่ปุ่นให้หนักนะคะ ซื้อที่เมืองไทยนี่แหละค่ะแล้วมันเลิศมากเพราะว่าเข้ามาทั้งลายเข้ามาทุกไอเทมเข้ามาครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพสกินแคร์คือทุกอย่างเต็มที่เต็มขั้นหมดเลยนะคะเคาน์เตอร์แรกนะคะจะอยู่ที่ชั้น M สยามพารากอนนะคะแผนก Beauty Hall นะคะ นี้เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าไอเทมที่น่าซื้อเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ไอเทมแรก เป็นกระจกตัวที่กิฟอยากได้มากๆอยู่แล้วแบบกรี๊ดมากเลยนะคะ เป็นกระจกที่กิฟเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นดาราหรือไม่ก็ว่าเซเลบเนี่ยเขาใช้กันนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระจกที่สวยงามมากเห็นไหมคะ คือถือแล้วมันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงมากเลยอะแล้วก็อย่างเงี้ยคือถือแล้วแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าหญิงอะแล้วแบบบานนะคะใหญ่เต็มที่อย่างนี้เลยค่ะ เป็นกล่องหน้าตาแบบนี้ แล้วพอเปิดเข้ามาข้างใน คืออัดแน่นไปด้วยไอเทมแบบนี้ กรี๊ดคือเยอะมากนะคะ กิฟเห็นแล้วเนี่ยกิฟตกใจเลยนะคะนั่นนะคะที่กิฟจะหยิบมาให้ดูกันนะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำหอม Jill Stuart Crystal Bloom นะคะ ตัวนี้นะคะ พอแกะกล่องออกมานะคะ จะเจอนี่เป็นสีชมพูอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้แกะออกมาแบบนี้น่ารักมากๆขวดน้ำหอมหน้าตาแบบนี้ หวานน่ารักเจ้าหญิงสุดๆไปเลยนะคะ เวลาอยู่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องสำอางนะบอกเลยว่าแค่เนี้ยวางอยู่ก็ happy แล้วอะ Foundation Compact อี พี นะคะ ตัวนี้เป็นตลับแป้งที่ดูสิ ตลับแป้งอะไรน่ารักแบบนี้อะ ทำเหมือนเป็นกระเป๋านะคะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็พอเปิดมาด้านในนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตลับเปล่าๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำนะคะ แต่ว่าตัวแป้งจริงๆเนี่ยจะอยู่ใน เขาจะแยกมาอยู่ในกล่องนี้นะคะเนี่ย แล้วดูใกล้ๆจะเห็นไหมคะ คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีลายอยู่บนตัวแป้ง แล้วเป็นลายรูปตัว J แบบเนี้ย น่ารักมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็วางลงไป ที่ตรงนี้เลย วางลงไปอย่างนี้ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว ได้เป็นตลับแป้งแล้ว สวยที่สุดเลยนะ Rich Moisture Primer นะคะ มาในรูปขวดหน้าตาแบบนี้นะคะ ขวดคือสวยงาม เลอค่ามากๆนะคะ เปิดมานะคะ เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบีบ เนื้อ Primer ให้ดูนะคะ เนื้อ Primer นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ค่อนข้างเป็น liquid มากนะคะ แล้วพอเกลี่ยแล้วเนี่ย เกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อบางเบานะคะ คือไม่ช่วยเหมือนกับว่าช่วยปรับสีผิวอะค่ะ นี่ ไอเทมที่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดังที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้กิฟรู้จักกับแบรนด์ Jill Stuart เป็นครั้งแรกนะคะ ก็คือ Jill Stuart Mix Blush Compact N นะคะ ตัวนี้เนี่ยพอแกะออกมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าตัวตลับนี้นะคะ ใช้คริสตัลของ Swarovski ด้วยนะคะ พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็คือจะเจอเป็นตลับ blush ซึ่งจะมีแปรงเนี่ยมาอย่างนี้ด้วย เรามาดูที่แปรงกันก่อนนะคะ แปรงนะคะ นี่คริสตัลของ Swarovski ที่เขาบอกนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ สามารถดึงแปรงขึ้นมาอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จะเห็นขนแปรงนะคะ ขนแปรงเนี่ยถ้ากิฟจำไม่ผิดนะคะ เป็นขนม้านะคะ แล้วก็นุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ มันจะพอเหมาะปัดแก้มเนี่ยมันจะคือคือขนาดพอเหมาะแบบพกพาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่หาย เพราะว่าเวลาเราใช้เสร็จนะคะ เราพับเก็บอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะอยู่กับตัวแปรงแบบนี้นะคะ มาดูแค่ที่ตลับกัน เห็นไหมคะ คือตลับสวยงาม นางฟ้า ฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ พอเปิดมาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับ blush on สีสีแบบนี้ Ribbon Couture Eye นะคะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอตลับ palette หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดมาด้านในจะเจอกับ อายแชโดว์ทั้งหมดอย่างนี้ ห้า สีนะคะ แล้วก็จะมีแปรงมาให้ สอง อันด้วยนะคะ ด้านในนะคะมีกระจกบานใหญ่นะคะ สีนี้นะคะคือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Engagement Lace นะคะ Stuart Jelly Eye Color N นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเอ่อเหมือนกับ Eye Shadow นะคะในรูปแบบของที่มันจะเป็นแบบเนื้อยุ่มยุ่มหยุ่นยุ่นนะคะ เป็นแบบว่าเจลเจลเป็นแบบว่าเหมือนเบาๆอ่ะ อันนี้นะคะเบอร์ ศูนย์ห้า Angelic Glint นะคะ เนี่ยนะคะ อยากให้ดูเนื้อมัน แล้วอยากให้ดูเนื้อมันแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันจะนุ่มๆอ่ะหยุ่นๆอ่ะน่ารักมากเลยแล้ว glitter นะคะมันเยอะมากเลยนะคะ คือแตะออกมานิดเดียวเนี่ยนะคะ จะเห็นว่านิ้วกิฟนะคะติด glitter เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แบบน่ารักสีนี้มันน่ารักมากๆจริงๆนะคะ ลิปสติกนะคะ ลิปสติกสีแรกนะคะที่อยากเอามาให้ดูกันนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่น Lip Blossom นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ Petite Cherry นะคะ อยากให้ดูแพ็กเกจว่ามันเป็นดอกไม้อยู่ด้านบนแบบนี้น่ารักมากๆเลย แล้วพอเปิดมาด้านในนี่ตรงดอกไม้ด้านบนนี่นะคะ เป็นกระจกด้วยคือเวลาเอาไว้เวลาทาลิปสติกอะแล้วอยากได้กระจกเล็กๆอะคือสามารถส่องตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะพอเปิดมานะคะ ก็จะเจอสีลิปสติกแบบนี้อ่ะอันนี้นะคะสีเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ เป็นสีส้มๆอ่อนๆนะคะ ทาง่ายนะคะอ่ะมาดู swatch กันค่ะ ลิปสติกนะคะรุ่นรุ่น Rouge My Dress นะคะ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ชื่อว่า Lady Fascinator นะคะ แพ็กเกจอันนี้คือบอกจริงๆว่าสวยมากๆเลยนะคะ สวยอลังการงานสร้างมากๆนะคะ พอเปิดจากด้านตัวนี้นะคะไม่มีกระจกด้านหน้านะคะ พอเปิดจากแพ็กเกจด้านในขึ้นมานะคะ ก็จะเจอเนื้อลิปสติกแบบนี้ค่ะ Forever Juicy Oil Rouge นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น gloss ในรูปแบบเนื้อ oil นะคะ แบบที่ตอนนี้กำลังหลายๆฮิตกันหลายๆแบรนด์เลยนะคะ อันนี้สีที่กิฟได้มานี้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ Forbidden Apple Forbidden Apple นะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากแพ็กเกจจะสวยแล้วเนี่ย ลองดูนะคะ มันมีความเก๋รูดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วตัวแปรงนี่อยากให้ดูนะคะ คือมันจะมีความโค้งเว้านะคะ ที่เข้ากับรูปรูปริมฝีปากเราได้ดีมากเลยนะคะ ยาทาเล็บนะคะ ยาทาเล็บก็มาในรูปแบบสีเป็นแบบเบอร์กันดีสวยมากๆนะคะ อันนี้เบอร์ สี่สิบสี่ Sweet Actress อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอหมดจากนี้แล้วนะคะ อยากให้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจก กระจกเนี่ยคือขนาดว่าเป็นกระจกพกพาเนี่ยเขายังทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ คือเขาจะมาในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ แล้วกระจกเนี่ยคือนอกจากจะเปิดออกมาแค่ดูแพ็กเกจคือน่ารักไหมคือสวยงามมากเลยอะแล้วเนี่ยจะสามารถตั้งโต๊ะอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเวลาเราพกพานะคะ เราก็ปิดลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะเจอแบบนี้นี่ แล้วก็ใส่กระจกลงไปด้านใน แบบนี้ค่ะ ธรรมดาซะที่ไหน คือสวยงามน่ารักที่สุดเลยนะคะ คือกิฟเปิดแคตตาล็อกแล้วนะคะ ยังเยอะมากนะคะ สาม- ไม่ คือกิฟไม่สามารถเอามาพูดให้ฟังทั้งหมดได้ ถ้าสงสัยอะไรนะคะ ก็หรือสนใจอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากให้เข้าไปดูเพิ่มที่เว็บไซต์ของ Jill Stuart นะคะ ก่อนขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ